ชาลีกามิน อัปเดตความหวานสถานะหัวใจ ยอมรับว่าอยู่ในช่วงปรับตัวและดื้อทั้งคู่ เรียกได้ว่าอยู่ในโหมดปังสุดๆค่ะ งานก็รุ่ง รักก็เลิศ in love สุดๆ สำหรับคู่รัก TikToker ชาวเกาหลีอย่างจีกามินกับหนุ่มแน็กชาลี ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่ที่มาแรง แฟนๆเนี่ย ต่างลุ้นเชียร์ให้ได้แต่งงานเป็นสะใภ้ไทยแลนด์ ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่นะคะเพิ่งประกาศเปิดตัวสถานะแฟน ก็มักจะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งน่ารักออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินกับความน่ารักของพวกเขา ล่าสุดนะคะ สิบสี่ มิถุนายน แน็กชาลี ควงกามินออกงานคู่ เปิดตัวน้ำปลาร้าตาส้มปล่อย ที่เอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์ ร้าน Sail to the Moon by นกร ซึ่งงานนี้นะคะก็ไม่พลาดที่จะอัปเดตสถานะหัวใจ โดยพี่ๆสื่อถามกามินว่าตอนนี้มี plan อยู่เมืองไทยนานแค่ไหน ซึ่งกามินนะคะก็ตอบว่าที่ plan ไว้ก็คงอยู่ที่เมืองไทยกับชาลี และทำงานค่ะ ตอนนี้กามินเนี่ยยังไม่มี plan ที่จะกลับเกาหลี ยังสนุกกับการทำงานที่ไทย ด้านชาลีนะคะก็พูดเสริมขึ้นว่า แต่ถ้าจะไปต่างประเทศจริงๆ ก็คงจะเป็น plan ที่จะไปเที่ยวที่ประเทศอื่นมากกว่า แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะไปเกาหลีไหม ชาลีนะคะบอกว่าถ้ามีโอกาสหรือว่าจังหวะเวลาที่เหมาะสม ก็ไปแน่นอนครับ แต่ถ้าถามว่าด้านสถานะหัวใจตอนนี้พัฒนาถึงไหนแล้ว ชาลีนะคะตอบว่าอยู่ในช่วงปรับตัวเข้าหากันต่างฝ่ายต่างก็ดื้อทั้งคู่ เราลองไปฟังบทสัมภาษณ์ของชาลีกามินกันค่ะ
แน็กแน็กจะยังไงกดดันไหมหรือว่า
โอ้โหผมไม่รู้จะเอามันกลับมายังไงครับตอนนี้ใช่ใช่
แล้วทั้งงานที่มันต้องโชว์ body อ่ะ
โชว์ไม่ได้ก็ไม่มีงานโชว์ body ตอนนี้
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วจริงๆใช่
เอออามีมาเมื่อนี้ก็นานนะเป็นเดือนแล้วว่างานเยอะอยู่
ใช่ใช่ครับ
มี plan ยังไงบ้าง
อ่ะถามพ่อมี plan ยังไงบ้างตอนนี้ที่ว่าอยู่ไทยอะไรเงี้ย
태, 태국에 계획 있어요?
เดือนกว่า
계획
네, 그 앞으로 계획.
계획, 계획, 계획을 막 세워놓고 그런 것보다는 미래를 항상 생각하긴 해요. 근데 뭐 태국에서 계획이라기보다는 그냥 태국에서 어떻게 더 열심히 찰리랑 같이 일을 할까 그런 생각은 하고 있어요.
ก็คือเหมือนเป็นแผนที่คิดว่าจะทำยังไงอยู่ที่ไทยแล้วก็จะอยู่กับชาลีก็คือจะทำยังไงดีแบบทำงานหรืออะไรยังไงดีมากกว่าแบบนั้นนะคะ
ตอนนี้แผนกลับเกาหลีมีมีมีหรือยัง
한국에 돌아갈 계획 있어요?
ยัง
ยังไม่มีแผนเลย
I
อยู่ยาว
ไม่
เออ
ไม่ไม่เอ่อไทยแลนด์ช ชอบ <laughs>
อื ม
แน็กเรามีคิดที่แบบอยากจะบินกลับไปเกาหลีสักอาทิตย์หนึ่งเพื่อไปเจอคุณแม่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
อ่ะคือคือเรื่องนี้ผมตัดไปก่อนก็คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็มีการคุยกันตลอดอยู่แล้วนะก็คือผมรู้สึกว่ามันต้องอยู่ที่ความสะดวกใจของเขาทุกอย่างจริงๆนะครับผมถ้าอะไรพร้อมปุ๊บมันก็ไม่น่าใช่เรื่องอะไรที่แบบว่ามันเป็นปัญหาอยู่แล้วก็รอเขาพร้อมทุกๆอย่าง
한국에 서 가고 싶냐고
แล้วก็ไปกันได้อยู่แล้วครับผมใช่แค่ว่ารอเพราะว่าเหมือนตอนนี้เขาทำงานด้วยเขาเลยยังไม่ได้อยากกลับไปเพราะว่ารู้สึกว่าการทำงานแล้วก็
한국 에
ไม่ต้องไปไปกลับๆก่อนนะรอถ้าวันหนึ่งเขาอยากกลับไปพักผ่อนหรือว่าเรามีเวลาว่างจริงอ่ะเดี๋ยวก็ก็ ไปกันเองนั่นแหละ ใช่
แต่ถ้าเขากลับรอบนี้เราจะตามไปด้วยไหม
ถ้าถ้าว่างถ้ามีโอกาสก็ไปอยู่แล้วครับผมแต่ว่าเรามองอ่ะเราเรามองที่ที่อื่นที่จะไปกันมากกว่าอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
แต่เราไม่มีกังไม่มีปัญหากังวลกับการเข้าประเทศใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
อะไรไงกลัวติดตมไหม
ไม่กลัวผมอะเหรอไม่ตีไม่ตีไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
เออกลัวไหม ทำไมไงเอา ให้เขาเซ็นเอกสารให้หรือว่ายังไง
ฮะ ไม่ไม่เราก็อาจจะเดี๋ยวค่อยตามไปหรืออะไรเงี้ยก็เป็นไปได้หมดใช่ครับผม
เออ
อืม
แล้วช่วงที่เราประกาศว่าเราจะหยุดไลฟ์อันนี้หลายๆคนก็สงสัยว่าคือยังไงที่จะประกาศหยุดไลฟ์หนึ่งอาทิตย์เดือนนี้หรือเดือนเดือนหน้า
มัน จริงๆแล้วก็หยุดกันมาเกือบอาทิตย์แล้วนะแต่ว่าตัวตัวผมอะคือหยุดแต่ผมก็ไปปรับปรุงรอบๆที่บ้านเพราะว่าต้องแบบว่า
지금 쉬는 시 간이에요? 이 번 주 라이브
아,
มีตอนนี้มีเพื่อนๆมีพี่น้องแท้ๆเนี่ยที่ว่ามามาเริ่มไลฟ์มาใช้แบบมาร่วมกันขายของสนุกสนุกเนี่ยเราก็แบบสนุกที่แบบได้
안 한 다고.
พรุ่งนี้
เห็นหลายๆคนมาไลฟ์ที่บ้านเราอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีนะครับผมก็เลยแบบว่า
พรุ่งนี้ก็มีไลฟ์ใช่ไหม
ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวก็มีนะครับเมื่อวานก็เป็นตัวเขาเริ่มทำงานแล้วแต่ว่าตัวผมก็จัดการรอบๆสตูอยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้ผมก็เริ่มเริ่มทำงานของผมด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อย่างเมื่อวานเขาไลฟ์คนเดียวเราตกงานใช่ไหม
ใช่ ใช่
<laughs> 어제
yesterday have work ไง
어제
yeah. Charlie yesterday 똥안
อ่า
อ่ะ
จะมีตกงาน
ตกงาน
<laughs> 똥 안.
ถ้าถ้าเขาตกงานกามินต้องเลี้ยงเขานะ
<laughs>
อ่า
Yeah.
เออเรียนได้ไหม
กามิน챙 챙겨줄 수 있어요? 챙겨줄 수 있어요?
Sure, of course.
อ่า
เอ
Yeah.
อ
แต่เขากินเยอะนะ
เขากินเยอะ
많이 먹, 먹는데 그 음식 잘 먹는데
저는 잘 먹는 게 너무 이뻐요. 막 그 먹을 때 그 잘 먹거든요.
เออ
군것질, 군것질도 많이 하고 카 카놈 첩 and everything 첩.
กามินชอบ
어,카민 찡찡 나랑나랑.
กามินชอบเวลากินเยอะๆค่ะชอบให้กินเยอะๆดีแล้วน่ารักดี
เออ
เขาดูสนุกสนานขึ้นไหมในการไลฟ์เห็นไปไลฟ์กับพี่แก้มบุ๋มแม่มีอะไร
คือคือต้องบอกว่าตอนเนี้ยคือก็ให้เก็บชั่วโมงที่แบบว่าการ พออยู่กับเราไลฟ์มาหลายครั้งแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มไปกับที่อื่นได้แล้วผมก็เริ่มแบบว่า
다 른 사람 라이브 한 라이브 했으 니까
เริ่มให้โอกาสเอ้ยไม่ใช่เริ่มแบบว่าให้เขาได้เจอ คนอื่น
어, 어 때요?
ได้แบบว่าไปไปไลฟ์กับที่อื่นบ้างเพราะว่าตอนแรกเนี่ยถ้าสมมุติว่ายัง
겜 붐 이 랑 그 다 른
아,
พูดไม่ได้
음, 다
아,
เลย
른 다른
어,
ยังอะไรไม่ได้เลยไปไลฟ์เนี่ยมันยากนะครับเราจะเห็นเขายืนนิ่งๆอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้ที่เราเพื่อนๆได้เห็นก็คือเขาเริ่มเล่นมุก
사람이 랑 라이 브 해봤 으니까
อืม
เริ่มเล่นมุกเริ่มเข้าใจภาษาสมมติว่าใครเล่นมุกมาเนี่ยตอนนี้คือเข้าใจหมดแล้วแล้วก็แบบเล่นมุกตามเล่นอะไรได้ก็ทำให้แบบไลฟ์สนุกขึ้นแล้วเขาก็สามารถแบบว่าคุมงานเองได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อย่างพอเขาเริ่มฟังภาษาไทยได้มากแม็กมีกังวลมาเวลาจะพูดอะไรออกไปเราก็รู้สึกว่า
เขารู้เรื่อง
เออเขารู้เรื่องอย่างเขางอนขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่ฮะก็คือหลัง หลังจากนั้นเราก็ นินทาไม่ได้แล้วครับผมใช่ใช่ใช่ไม่กลัวไม่กลัวเราไม่ได้มีการนินทาหรือคำอะไรพวกนั้นอะไรมากมายอยู่แล้วเราก็คุยกันแล้วเวลาเราอยู่เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราจะมีการถามตลอดว่าแบบเฮ้ยถ้าคุณอยากรู้ว่าเราคุยอะไรคุณต้องถามนะคือเหมือนเวลาเขาอยู่กับเพื่อนเกาหลีของเขาแล้วเขาพูดแต่ภาษาเกาหลีเราก็ถ้าอยากรู้อะไรเราก็ถามได้เหมือนกัน
อ่ะเออเออกลัวไหม
อ่า
อะไรเงี้ยครับผม
อ่ะแล้วถ้าใน part เกาหลีเนี่ยพูดได้ยัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้ไม่ได้
แต่ตัวเขาเห็นฝึกเรียนภาษาไทย
ใช่ใช่ผมต้องบอกว่า คุณก็คิดสิว่าเขาทำงานที่ไหน
태국어 공 부하고 있
ใช่
เขาทำงานที่ไทยคุณไปคิดเยอะกันทำไมเขาทำงานที่ไทยผมเป็นคนที่ว่าต้องหางานให้เขาได้เยอะที่สุดเขาก็ต้องพูดภาษาไทยเป็นใช่ไหมเขาต้องเป็นคนที่แบบว่าพัฒนาให้ได้มากกว่าผมเพราะตัวผมมันตัวผมไม่ได้ไม่ได้ใช้อะไรมากมายอยู่แล้วแล้วบางทีถ้าคนที่มีโอกาสงานอย่างอื่นที่มันสั้นๆแต่ว่าในเงินมันเยอะกว่าไปถ่ายหนังทั้งทั้งปีทั้งอะไรเงี้ยนะโอกาสตรงไหนที่มันดีแล้วก็คว้าตรงนั้นไว้ก่อนแล้ว
어요.
อืม
ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสที่ว่าเริ่มรู้สึกว่าอยากไปเล่นหนังเล่นละครคุณก็ต้องไปทุ่มเทที่จะแบบว่า
다, 다 른 다른 인 도 그 연 기 그 런 거 가, 가 수이 나
ไม่ต้องทำอะไรเลยก่อนที่จะไปฝึกก่อนที่จะได้เริ่มละครเนี่ยมันใช้ผมว่าต้องมีห้าหกเดือนอ่ะไม่งั้นมันมันเริ่มง่ายๆไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็
해보고 싶 으면 이 렇게 알고 있어요. 여전 도 있어요. 가민 씨 하고 싶으 면
หรือว่า
ปล่อยให้เป็นไปตามการพัฒนาของเขาครับ
หรือว่าจะเริ่มจากร้องเพลงไหม
อ๋อก็พอร้องเพลงเพราะ
ใช่ ผม
노 래
อะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่า
부터 하면 어때요?
ร้องเพลงร้องเพลงเพราะและที่
노 래
저요?
สำคัญสุด
저?
เขาไม่จำเป็นต้องร้องชัดมากหรือว่าเข้าใจมากเพราะว่าเสน่ห์ของคนต่างชาติที่คนไทยหลงรักเนี่ยคือการพูดไม่ได้ชัดมาก
อ่ะ แต่ตามความพยายาม
การพูดสำเนียงที่มันออกมาแล้วน่ารักการพูดแล้วแบบความพยายามที่มันแสดงออกมาแล้วก็คือแบบบิดคำไทยให้มันแบบน่ารักตลกอะไรเงี้ยคนก็จะหลงรักเขาสิ่งเนี้ยผมว่าถ้าร้องเพลงก็คือให้เขาใช้
가민 씨 노 래하 면 귀 여 운 귀 엽게 나온 것 같다고
สำเนียงของเขาแล้วข้อได้เปรียบก็คือคนไทยเนี่ยชอบภาษาเกาหลีกับคนเกาหลีอยู่แล้ว
말투 너무 귀여 워 서
เขาก็อาจจะเอาภาษาของเกาหลีกับภาษาไทยเนี่ยผสมผสมกันในเพลงก็น่าจะเป็นอะไรที่คนหลายคนชอบอะไรเงี้ยครับ
จริงๆจะมีคู่กันมาหนึ่งซิงเกิล
เออ
มีจริงๆเราเราก็พยายามกันบ่อยแต่ผมต้องบอกว่าตัวผมเนี่ยคือตั้งใจทำพวกเพลงเนี่ยมันไปไม่รอดหรอกผมผมลองมาเยอะแล้วมันมันไม่ได้ง่ายแล้วก็ต้องอย่าลืมว่าแฟนคลับเขากับแฟนคลับเราเนี่ยเป็นแฟนคลับแค่แค่แค่กลุ่มหนึ่งที่แบบสนับสนุนกันมากๆอะไรเงี้ยซึ่งถ้าถ้าทำตั้งใจทำเยอะไปอะไรเงี้ยมันก็ยากตอนนี้มันเป็นความน่ารักคือมีหลายหลาย
อ่ะ
เอฟ ซี ของเขาอะ
노래
ที่เอาคำพูดประโยคประโยคน่ารักน่ารักตลกของเขาเนี่ยมาทำเป็นเพลงให้มันก็น่ารักเป็นอีกแบบดีอะไรเงี้ยครับผม
ที่ผ่านมาเนี่ยคือตามใจเขาทุกอย่างเลยนะเขาอยากทำอะไรเราพร้อมจะ support ส่งเขาไปเรียนนู่นนี่นั่น
ใช่ใช่
เขาดีใจแค่ไหนที่รู้สึกว่าเราส่ง
กากามิ 씨 뭐,뭐 아, 하고 싶은 거 다 응
ใจ
ก็
원
เขานู่นนี่นั่น
해주냐 고
เขาดีใจไหม
네, 다 응원해줘요.
ผมว่าเขาก็ดีใจนะ
가 민씨 하고 싶은 거 다 응 원해
ผมอาจจะยังไม่ได้ให้แบบว่า
해줘요.
เรียนอะไรมากมายเพราะว่ามันจะดูจริงจังไปอะนะบวกกับแบบว่า
아
เก่งเกินเข้าใจมากเกินมันก็จะไม่มีความเสน่ห์ที่เหลืออยู่ในภาพถ้าเขาพูดไทยได้ชัดเหมือนคนไทยทั่วไปอะงานอะไรมันมันไม่มีใครที่นี่หรอกตอนนี้ที่ทุกคนหลงรักเขาตั้งแต่แรกเนี่ยมันคือความน่ารักที่เขาเป็นแล้วก็สำเนียงการพูดจาที่ว่าเขาค่อยๆเข้าใจเองแล้วก็พูดตามพูดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยหลงรักแล้วก็ชอบในความที่เขาเป็นตอนนี้อยู่
그냥 가 민씨 원, 원, 아,하 고 싶으 면 그 냥 응 원, 응원 해 줄 거예요.
กามินรู้สึกไงบ้างแน็กตามใจเราค่อนข้างเยอะ
이렇게
ว่าเราอยากทำอะไรเขาก็แบบ
계속 이렇게 그렇게 응원해주는 게 어, 어때요? 기분 어때요?
좋죠. 이제 좋아하는 사람이 서로 옆에서 하고 싶은 걸 응원해주면 좋죠.
อามินก็บอกว่าดีค่ะเหมือนมีคนที่อยู่ข้างๆแล้วคอยสนับสนุนเป็นเรื่องที่ดี
ให้ให้แล้วเขาไม่ขัดใจไหม
อ๋อ그 냥 뭐
หมายถึงว่าเขาห้ามเราอ่ะ
마음에 안 들면 있어요? 마음에 안 들면 있어요?
아, 마음에 안 들면 어, 없어요. 그냥 귀여워요. 근데 이제
ดื้ออ๋อก็ไม่มีก็ไม่มีนะคะแต่ว่าก็จะมีแบบดื้อเขาบอกว่า
뭐, 어, 뭐,
ดื้อดื้อ
그 맨날 맨날 얘기하거든요. <laughs> 서로 장난치면서. 근데 그거 말고는 그냥 그냥 뭐 다, 사람이 다르다 보니까 당연히 그 막 마음에 안 들다기보다는 안 맞을 수 있지만 그 맞춰가려고 서로 노력해요.
เหมือนไม่ใช่ว่าไม่ถูกใจแต่เหมือนหมายเหมือนคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะเราก็พยายามปรับตัวกันแล้วก็เออตอนนี้ก็เหมือนพยายามปรับตัวเข้าหากันอยู่มากอย่างนั้นมากกว่า
สุดท้ายแล้วใครดื้อกว่ากัน
อ่ะ누구보다 더ดื้อ누 누 누 구 더ดื้อ
<laughs> 드
누구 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 더ดื้อ해요
누구 더 드?
ดื้อ ดื้อ
You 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 very ดื้อ
เอ้า
อ่ะ
เออเออ
<laughs> yeah
찰리는 자, 찰리는 제가 맨날 드라고 하는데 서로 맨날 드라고 해요. 근데 말을 안 들어요. <laughs> 예, 드, 진, 찡찡 드,
อ่ะจริงๆอ่ะชาลีดื้อกว่าเหมือนแบบบอกอะไรก็ไม่ค่อยฟังแต่จริงแต่แต่ว่าชอบบอกว่าการมินอะดื้อ
찡 찡.
อ่า
ใช่
อืมสรุปก็คือดื้อทั้งคู่
ดื้อทั้งคู่ดื้อทั้งคู่นั่นแหละ
그럼 같 이
ทวิน
เออ
ดื้อ
ดื้อ
We same.
둘이
yes same
<laughs> 드.
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆครับผม
ซับหน้าก่อนไหมซับหน้าก่อน
ขอบคุณค่ะทุกคน
ซับหน้าก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายรูป
<laughs>